คนครับผมบอกว่า9ใช่ไหม ผมบอกว่า9มาให้เห็นนะครับก็มา9 1ตัวส่วนมากเลขปฏิทินนะทุกคนครับใช้วิจารณญาณในการดูแล้วกันส่วนมากเลขปฏิทินน่ะจะมาให้ทุกคนเห็นเนี่ยอย่างน้อย1ตัว2ตัวนะครับ
ไวเตอร์แคลแคลเซียมบำรุงกระดูกและข้อ ตัวจบของคนรุ่นใหญ่ สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่เพจไวตาแคลแคลเซียมบำรุงกระดูก Line @vitacal9 หรือโทรไปที่ 080 142 2452
สวัสดีครับสวัสดีนะครับทุกคนเลยนะครับผม นะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับทุกคนครับก็ฝาก มา เลขปฏิทินครับ นะครับเลขปฏิทิน เลขปฏิทินงวดแล้วที่แล้วนะทุกคนครับผมบอกว่า9ใช่ไหม ผมบอกว่า9มาใช่ไหมครับผมบอกว่า9มาใช่ไหมครับเลขปฏิทินนะครับ ผมบอกว่า9มา1ตัวให้เห็น เห็นไหมครับเนี่ย69เนี่ย แล้วสมาชิกก็ซื้อ92ด้วย ผมบอกว่า9มาให้เห็นนะครับก็มา9 1ตัวส่วนมากเลขปฏิทินนะทุกคนครับใช้วิจารณญาณในการดูแล้วกันส่วนมากเลขปฏิทินน่ะจะมาให้ทุกคนเห็นเนี่ยอย่างน้อย1ตัว2ตัวนะครับน้อยมากนะครับทุกคนครับที่มันจะมี นะครับเลขปฏิทินงวดที่แล้วนะครับเราบอกว่า9นะครับ9 6นะครับมาแน่นอนให้เห็นอย่างน้อย1ตัวนะครับก็ มาเลข9 1ตัวเนาะทุกคนครับออก98นะครับส่วนงวดนี้นะครับทุกคนครับดูเอาเลขปฏิทิน เห็นเป็นเลขอะไรครับ อุ้ยไม่ใช่ออก94เหรองวดเนี้ย เห็นเป็นเลขอะไรครับปฏิทินครับ เลขปฏิทินครับเห็นเป็นเลขอะไรครับ เห็นเป็นเลขอะไร9นะครับ ผมสรุปให้เลยแล้วกันเนาะทุกคนครับ เพราะว่าสมาชิกนะครับน่าจะ งงๆอยู่นะครับ <laughs> อุ้ย974จริงไม่แน่นะเนี่ย97จะมางวดนี้เหรอ ไม่ใช่งวดนี้ออก979ล่ะออกแต่เลขเบิ้ลเลขหามทุกคน ตัวนี้ทุกคนครับก็คือเป็นเลข9ครับ อันนี้เลข7อันนี้ก็คือเลข4นะครับ974เห็นอะไรอีกไหมครับ ถ้าส่วนตัวผมชอบ แค่2หาง9กับ7แต่อย่าลืมทุกคนครับถ้างวดไหนมีเลข9ทุกคนครับกระดกให้หน่อย9 กับ7ครับ นะครับ9กับ7นะครับถามว่า971ก็ได้นะเนี่ยเนาะ ทุกคน71ได้ไหมตัวเนี้ย นะครับ971ก็ได้เหมือนกัน นะครับแต่ผมบอกเลยว่างวดนี้ทุกคนครับเลขปฏิทิน จะมีเลขให้เห็นก็คือเลข9กับ7ผมบอกแค่2ตัวนี้แหละเดี๋ยวจะบอกเยอะเกินไป แต่ถ้าสมมติว่าสมาชิก เห็นมากกว่านั้น ก็จะดีมาก ไม่ผมบอกแล้วทุกคนครับ93มันไม่มาหรอก แต่งวดนี้ระวังนะทุกคนครับ79เนี่ย ช่วงนี้หวยออกเลขสูงมากครับสูงปี๊ดเลยอะ หวยออกเลขสูงมาก นะครับหวยออกเลขสูงมากครับ หวยออกเลขสูงมาก นะครับ นะ อาจจะออกเป็นแบบ1ก็ได้เนี่ย1ก็สวยอันเนี้ย1เนี่ย นะครับ1ก็สวย อันนี้จะเป็น2ก็ได้นะเนี่ย9 2 1ก็ได้แล้วแต่คนเห็นเลย ตาใดตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับไม่แน่นะ งวดหน้า93 94นะครับงวดนี้มันอั้นนักออกงวดหน้าเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยทุกคนครับก็เป็นไปได้ แต่ไม่รู้นะตอนนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมก็ลืมจริงๆทุกคน ครั้งที่แล้วเนี่ยเชื่อไหมผมมาชอบ7มาก ผมมาชอบ7มากทุกคนเชื่อผมไหม ผมฝันเห็นข้าวหลามตัดผมฝันเห็นนู่นนี่นั่นแล้วก็เป็นข้าวหลามตัดสีแดงแป๊ดเลยนะครับ ผมฝันเลข7นะครับแล้วในความฝันเนี่ยมันจะเป็นแบบเบิ้ลด้วยนะ ผมก็เลยแบบมันอาจจะมาจะเบิ้ล77ทีแรกผมบอกว่าให้ระวังเบิ้ล99ใช่ไหม กลัวล็อก12จัง พี่ถ้ามันอั้นมันก็ไม่ออกหรอก พี่เชื่อผมนี่ถ้ามันอั้นเยอะๆนะพี่จำผมไว้เลยนะ พี่จำผมไว้เลย มันหลบ ถ้ามันอั้นแบบเยอะๆอะ921สวย แต่ถ้าสมมติว่างวดนี้เนาะ21มันแบบ มันไม่ค่อยดังอ่ะ ก็อาจจะมา จริงๆแต่ถ้าสมมุติว่า มันดังเกิน924อ่ะ924ก็สวย ถ้าสมาชิกแบบถ้ามันอั้นเยอะเกินไปสมาชิกไม่ต้องตะบี้ตะบันซื้อหรอก งวดที่แล้วเนี่ยผมไม่เคยซื้อเลยนะ93อ่ะ จริงๆผมไม่เคยซื้อเลย93อ่ะ94ผมก็ไม่ทานผมก็ไม่ซื้อ ผมทีแรกอะผมคิดว่ามันน่าจะออก94โอ้โห94อั้นอีก งวดที่แล้วอะเลขอั้นเยอะมากทุกคนครับ นะครับแบบ เยอะจริงๆอะ เยอะแบบเยอะมากอะทุกคนครับ นะครับไม่ออกเลย เพราะฉะนั้นทุกคนจำไว้เลยนะ เลขผมอะไม่อยากให้เยอะ แต่คือทุกคนเข้าใจว่า คือผมไม่รู้ว่าคนเขาชอบตัวไหนกันมากที่สุดทุกคนเข้าใจความรู้สึกผมไหม เข้าใจความรู้สึกผมไหมครับ ในห้อง VIP เหมือนกันผมไม่อยากให้เยอะครับทีแรกอะผมชอบ94นะ ผมชอบ94เอ้า94อันเสร็จปุ๊บ94อันนะวันสุดท้ายอะ ผมไปถามเขาลอตเตอรี่บอกว่าทำไม94หมดคนซื้อ93ไม่ได้ก็เลยไปซื้อ94ผมเลยแบบ ทุกคนสังเกตว่าเด่นสุดอะผมตัด93ทิ้งเลย แต่ถามว่า มันจะออกได้ไหม มันออกได้ครับ แต่โอกาสมันน้อยมากถ้ามันดังเยอะๆนะถ้ามันดังเยอะๆ89ก็อั้นแต่อั้นน้อยกว่า93 94พี่ประภัย พี่เข้าใจไหม98อั้นครับแต่มันอั้นน้อยแต่กว่า93 94นะครับมันอั้นน้อยกว่า93 94
รู้แบบนี้สั่งมาทานนานแล้ว กระดูกลั่น ปวดขา ปวดเข่า
ปวดขาปวดเข่าปวดมา2-3 ปีนี้นะ
พอนั่งปุ๊บมันปวดปวดมากปวดแบบทรมานอะ
หลานสาวซึ่งเป็นพยาบาลเอาไวต้าแคลมาให้น้าแก้วชิมค่ะ มันสดชื่นเดินได้คล่องขึ้น
เจอแล้วตัวช่วยที่ทำให้กลับมาทำงานได้ ตอนนี้กลับมาทำไร่ทำนาได้สบายๆ ยืนนานๆได้เหมือนเดิม รักษามานานก็ไม่หาย แต่พอได้มารู้จักไวต้าแคลกินทุกวันตามคำแนะนำ แค่เดือนแรกก็รู้สึกเลยว่าเสียงกรอบแกรบที่เคยมีมันลดลง ไม่มีเสียงกระดูกดังอีกต่อไป และอาการปวดเข่าก็ดีขึ้น ลูกค้าไวต้าแคลที่เปิดใจแล้ว ตอนนี้สามารถอุ้มหลาน ยืนรดน้ำต้นไม้ทำงานได้ทั้งวัน ไม่ปวดขา ไม่ปวดข้อเหมือนเมื่อก่อนแล้ว สุขภาพดีขึ้น รู้สึกว่าแข็งแรงกว่าอายุ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูก แนะนำเลยไวต้าแคล ตัวนี้กินแล้วเห็นผลจริง ชีวิตดีขึ้นเยอะ สั่งเลยจัดส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทาง
ไวต้าแคลแคลเซียมบำรุงกระดูกและข้อ ตัวจบของคนรุ่นใหญ่ สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่เพจไวต้าแคลแคลเซียมบำรุงกระดูก Line @vitacal9 หรือโทรไปที่ 080 142 2452